เอาสบายดี เอฟ ซี มาสักครู่สักคนมื้อนี้กะนี่พี่น้องอาหาร มีตำตำมะฮุ่งนี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องตำมะฮุ่งแล้วก็มีอันนี้
มีไข่แล้วก็
มีไข่แล้วก็มีปิ้ง
มีปิ้งตับเนาะพี่น้อง แล้วก็มีผักหลากหลาย
ปิ้งตับแล้วก็มีส้ม
มีส้มนี่คือเด็ดส้มนี่พี่น้อง แล้วก็มีผักหลากหลายนี่ ผักหอมเนาะ ผักกินแซ่บ
นี่แล้วก็มีผักอันนี้นำ
ผักกับผักแก้มก็มีหลายพี่น้อง
เอามาเด้อเอฟ
โอ้แซ่บ
ซี มาสักครู่สักคนกินข้าวนำบ่าวเซียนเด้อมื้อนี้เด้อแซ่บๆคือเก่าเด้อ
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวนำบ่าวตุ๊กตาเด้อมื้อนี้แซ่บๆมื้อนี้ โอ้แซ่บอีหลีพี่น้อง
นี่พี่น้อง โอ้พี่น้องคักอีหลีมื้อนี้อืม
นี่คำแรกเป็นคำสีใหญ่ๆพี่น้องนี่
จะถ้าโอ้โอ้ได้เยอะปะจะคือนะทางไปเกาเอเดียเยอะปะ
อืม
เพราะคือการเยี่ยมเจ้านะอีคอยอืมเนาะอืม
ผักผักเนาะ
ปิ้งตับนี่พี่น้อง
กินข้าวตอนเที่ยงเนาะพี่น้องโอ้แซ่บไปเลยนี่จงไว้อีแม่เนาะพี่น้องปะข้างๆแหละแม่ไป
ส่วนว่าบ่าวสีเทียนกับอีแม่บ่าวสีเทียนกับคาเวียกเนาะคาเวียกไปซอยไปซอยอำบัวฟันไปซอยคนคนในหมู่บ้านบ้านนี่แหละส่วนว่าอีอีแม่หันไปหาผักพี่น้อง
ไปซอย อยากจงไว้เนาะพี่น้อง
หาผักไปขาย นี่จะมีส้ม รับจานโตอะไรซีป่ายเลย เกิดใจกล้า รสชาติว่า เออ เลือกได้มั้ง เออ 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 ไม่ใช่ปกติ รสชาติยาก รสชาติ เป็นยามสิบสองโมงเนาะพี่น้อง หลังจาก บ่าว ตุ๊กตา เลิกเรียนพี่น้อง นี่แหละมีไข่สองหน่วย แซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง เชื่อได้แต่ บ่าวสีเทียนกับอีเม มื้อนี้บ่าวสีเทียนกับอีเม โอยูพี่น้อง บ่าว สีเทียนคาเวียกอีเมก็ไปหาผักคือเก่า
ไข่พี่น้อง
ไข่หนึ่งพี่น้อง ซื้อ ซื้อเอาได้ไข่บ่เพาะ บ่แม่น เฮ็ดเอง โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนพี่น้อง แดดก็แห้งๆยามนี้ งานเดือนสิบพี่น้อง จักแม่นจักบ่เดือนสิบบางทีเดือนเก้า โอ้ยพี่น้อง อืมครับ
มีของเด็ดพี่น้อง
เผ็ดอีหลีครับ ผม อะไร ไข่พี่น้อง
โอ้จะด้วยดิ
อืม จะด้วยเหรอ
เอาจะด้วย ประมาณด้วยอยู่หมู่ดิ
นี่นาย
จะด้วยละหนังมัน มื่ออยู่อีกป่ะ
จะปะ ชูบัตร
อืม
หมดหรอ จอ
เอาจับเลย
โอ้พี่น้อง เผ็ดอีหลีพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ก็ได้ อือหือ ผักหลากหลายกันยังหลายพี่น้อง โอ้ ลาบส้มนี่ เหมาะสมกับ บรรยากาศพี่น้อง แซ่บอีหลีนี่เนาะ ตำบักหุ่งมัน
ฮ้อน ฮ้อนดีพี่น้อง
เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายกินก็อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ เพียงที่จบเท่านี้แหละพี่น้อง ก็ โอ้บ่มีหยังหลายฝากกดไลค์กด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปเบาสีเทียนเด้อ
กดแชร์
เอฟ ซี มาสักครู่คนนอกจากนั้นก็อย่าลืม ช่องเบาเชียนเด้อบ่าวเชียน Channel อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจเบาเชียนเด้อ เอาคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทางประเทศไทยและขอบใจ เอฟ ซี ทางประเทศลาวเด้อเอา บ๊ายบาย